โควิดสายพันธุ์อินเดียเมื่ออยู่ร่วมกับสายพันธุ์อังกฤษนั้น จะแพร่ได้เร็วถึง 40 เท่า เราต้องระวังกันแล้วนะครับว่า พบ ติดโควิด ไวรัสเดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียมากถึง 235 ราย คิดเป็น 6% ใน 10 จังหวัด พบมากที่สุดก็คือในกรุงเทพ 206 ราย ตามด้วยอุดรธานี 17 ราย จากการตรวจหาลำดับของกรดอะมิโนของไวรัสก่อโรคโควิด ซึ่งกลายพันธุ์เป็นประจำ เนื่องจากเป็นไวรัสสายพันธุ์เดี่ยวหรือ RNA ตัวอย่างที่ตรวจไป 3,964 ตัวอย่างพบว่า 90% หรือ 3,595 ตัวอย่างนั้น เป็นสายพันธุ์อัลฟาหรือสายพันธุ์อังกฤษ และพบสายพันธุ์เดลต้าหรืออินเดียมากถึง 235 ราย คิดเป็นถึง 6% โดยการตรวจพบรายแรกนั้น เป็นหญิงไทยวัย 42 ปี เดินทางมาพร้อมกับลูกสาว 3 คนจากประเทศปากีสถาน แต่กักตัวไว้ได้ที่สถานกักตัวของรัฐ หลังจากนั้นก็มีการตรวจพบในแคมป์คนงานที่หลักสี่เฉพาะตรงนี้ตรวจพบเป็นสายพันธุ์เดลต้าหรืออินเดียถึง 206 ราย และเมื่อมีการสั่งปิดการทำงาน ก็มีคนงานบางส่วนเดินทางกลับบ้าน จึงนำเชื้อไปแพร่ที่จังหวัดอุดรธานี 17 ราย และยังพบที่จังหวัดนนทบุรี พิษณุโลก นครราชสีมา สระบุรีจังหวัดละ 2 ราย บุรีรัมย์ อุบลราชธานี สมุทรสงครามและร้อยเอ็ด จังหวัดละ 1 ราย ที่ต้องให้ความสนใจหรือระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะไวรัสสายพันธุ์เดลต้าเมื่ออยู่ร่วมกับสายพันธุ์อัลฟา จะมีการแพร่ได้เร็วถึง 40 เท่า จึงขยายตัวและครอบครองพื้นที่การติดเชื้อส่วนใหญ่ไว้ได้ ดังที่ปรากฏในประเทศอังกฤษ เดิมอังกฤษนั้น ก็เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมจากจีน ต่อมาเมื่อมีการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์อัลฟาหรือสายพันธุ์อังกฤษ ซึ่งแพร่ได้เร็วกว่า 70% ก็ครอบครองการติดเชื้อของอังกฤษเป็นส่วนใหญ่ และเมื่อสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียเข้ามา ก็ครอบครองแทนสายพันธุ์อัลฟาหรืออังกฤษเดิม สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ สายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียเนี่ยดูท่าทางจะไม่ค่อยกลัววัคซีนทั้งของไฟเซอร์และแอสตราเซเนกา จึงทำให้อังกฤษซึ่งฉีดวัคซีนเข็ม1ไปแล้วถึง 60% นั้น ตอนที่เป็นสายพันธุ์อัลฟาหรือสายพันธุ์อังกฤษนั้น ก็ทำให้จำนวนติดเชื้อและจำนวนเสียชีวิตลดลง แต่เมื่อผู้ติดเชื้อเริ่มพบเป็นสายพันธุ์เดลต้าหรือสายพันธุ์อินเดียก็เริ่มกลับมามีผู้ติดเชื้อมากขึ้นอีก ประเทศไทยเราก็ต้องระมัดระวัง จะต้องคุมให้มีเฉพาะสายพันธุ์อัลฟาหรือสายพันธุ์อังกฤษให้ได้ ถ้าหากว่ามีสายพันธุ์เดลต้าหรืออินเดียเพิ่มขึ้นมา จะเจอปัญหาวัคซีนเอาไม่อยู่ โดยจะมีการระบาดติดเชื้อเพิ่มขึ้น เหมือนกับที่ประเทศอังกฤษได้ น่ากลัวนะครับ เพราะสายพันธุ์อังกฤษนี่มาแรงจริงๆ ขอบคุณที่มาจาก ร้อยแปดพันเก้ากับหมอเฉลิมชัย